ชวนไขปริศนาหรือนักเดินทางข้ามเวลามีอยู่จริงในฟุตบอลโลกปี 1962 สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่าน ผมวงในลูกหนังขอพามาย้อนรอยเรื่องราวสุดลึกลับในวงการฟุตบอลที่ยังคงเป็นที่ถกเถียงจนถึงทุกวันนี้กับภาพถ่ายในตำนานที่ทำให้หลายคนเชื่อว่าการเดินทางข้ามเวลาอาจมีอยู่จริง ย้อนกลับไปในรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลโลกปี 1962 ที่ประเทศชิลี ทีมชาติบราซิล สามารถเอาชนะเชโกสโลวาเกียไปได้ 3-1 คว้าแชมป์โลกไปครองอย่างยิ่งใหญ่ และในโมเมนต์แห่งความสุขนั้นเองที่มาโร รามอส กัปตันทีมแซมบ้ากำลังชูถ้วยแชมป์อย่างภาคภูมิใจ แต่เมื่อภาพถูกขยายและสังเกตอย่างใกล้ชิดกลับมีประเด็นที่น่าประหลาดใจ ท่ามกลางบรรดานักข่าวและช่างภาพที่รายล้อมรามอส ซึ่งส่วนใหญ่ใช้กล้องกล่องรุ่นเก่าที่นิยมในยุคนั้น กลับมีบุคคลปริศนาคนหนึ่งถืออุปกรณ์คล้ายโทรศัพท์ฝาพับอยู่ในมือ โทรศัพท์ที่มาก่อนกาล สิ่งนี้ทำให้ทฤษฎีสมคบคิดเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว เพราะเป็นที่รู้กันดีว่าโทรศัพท์ฝาพับเครื่องแรกอย่าง Motorola StarTAC เพิ่งจะถูกคิดค้นขึ้นในปี 1996 หรือกว่า 34 ปี หลังจากเหตุการณ์ในภาพนี้ การที่อุปกรณ์ที่มีรูปทรงทันสมัย อย่างไม่น่าเชื่อไปปรากฏอยู่ในภาพจากยุค 60 จึงเป็นเรื่องที่ท้าทายตรรกะ และจุดประกายคำถามมากขึ้น ที่สำคัญกว่านั้นคือภาพดังกล่าวจากรายงานของ Daily Mirror ดูเหมือนว่ารามอสกัปตันทีมบราซิลก็กำลังจ้องมองไปที่อุปกรณ์ชิ้นนั้นด้วยความสนใจราวกับว่าเขาเองก็ไม่คุ้นเคยกับสิ่งของที่เห็นตรงหน้าเช่นกัน ยิ่งทำให้ทฤษฎีเรื่องนักเดินทางข้ามเวลามีน้ำหนักมากขึ้นไปอีก ความจริงที่อาจอยู่เหนือจินตนาการ แน่นอนว่าในยุคนั้นกล้องกล่องถือเป็นอุปกรณ์ถ่ายภาพที่ทันสมัยที่สุดแล้ว มีลักษณะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมที่ใช้งานง่าย และมีวางจำหน่ายเป็นจำนวนมากในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 และต้นศตวรรษที่ 20 ซึ่งลักษณะของมันแตกต่างจากอุปกรณ์ที่เห็นในมือของบุคคลปริศนาอย่างสิ้นเชิง อย่างไรก็ตาม ผู้เชี่ยวชาญบางส่วนก็ให้ความเห็นว่าอุปกรณ์ดังกล่าวอาจเป็นกล้องถ่ายรูปในรูปแบบพิเศษที่หายาก หรือเป็นกล้องสำหรับบันทึกภาพยนตร์ขนาดเล็กที่มีรูปทรงคล้ายคลึงกับโทรศัพท์ฝาพับอย่างบังเอิญ บางก็ตั้งข้อสังเกตว่ามันอาจเป็นกล้องส่องทางไกล หรืออุปกรณ์สื่อสารบางประเภทที่ถูกผลิตขึ้นมาเพื่อใช้ในงานเฉพาะทางเท่านั้น แล้วคุณล่ะครับ เชื่อในทฤษฎีนักเดินทางข้ามเวลาที่หลุดเข้ามาในฟุตบอลโลกเมื่อ 60 กว่าปีก่อน หรือคิดว่าอุปกรณ์ลึกลับชิ้นนั้นเป็นแค่กล้องถ่ายภาพที่มีหน้าตาประหลาดกันแน่ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ และสำหรับใครที่อยากติดตามข่าวสารวงการฟุตบอลแบบเจาะลึก หรืออยากผ่อนคลายด้วยเกมมันๆ ก็อย่าลืมแวะไปที่ Sexy PGTH นะครับ มีอะไรให้เลือกเพียบเลย รับรองว่าถูกใจคอบอลอย่างพวกเราแน่นอน